สั่งโอนอน โดนปะวะ อันนี้คือโดนปะ โดน เรียบร้อย หลับอะไรตรงนี้อ่ะ เรียก โอ้โห พังเรียบ อ่า สุดยอด น้องลงใต้ ขอร้อง ไม่ฟังอ่ะ มันไม่ฟังผมอ่ะ เลี้ยว ลง ลง ขอร้อง ตัดต้นไม้ตรงนี้ให้หมดเลยครับพี่ ขอร้องเลย ผมกลัวมากเลยอะเวลาต้นไม้มันกระจายกระจายกันอะ อยากให้คนมารีบเคลียร์ออก อุ้ยตอนนี้คนไม่พอตรงนี้ อ๋อ harvester ผมลดได้ โอเค อยากให้คนมา standby ตรงนี้ไว้นะ ผมกลัวเวลามีไฟ เอ้ยไม่ใช่ มีเชื้อโรค แล้วมันจะ แก้ไขอะไรไม่ทันนะ น้องหลับอยู่ โอเคตอนนี้เออว่ามันเผาไฟไม่ได้นี่หว่า ตอนนี้ชิบเป่งละ อันนี้โอ้โหถึงระยะด้วยว่ะ สวยละ อาจจะต้องรีบกดวิ่งผ่านเลยอะตรงเนี้ย ถ้าน้องตื่นนะ โอ้ฝนตกหนักว่ะ อาจจะต้องมีตัด ได้ตัดเสียงช่วงนี้แน่เลยว่ะ เพราะว่า ดูดิ เสียงฝนน่าจะเข้า ไม่นะ ผมไม่สามารถอัดต่อได้ ดูตัวไก่ผมสิ ไก่ผมสั่นหนาว ไก่ผมสั่นเทา คือการที่ตัวไก่สั่นเนี่ยแสดงว่า เสียงมันดังมากนะ อาจจะมีเสียงฝนนิดหน่อยนะ ดังนั้นก็ขออภัยในความไม่สะดวกนะฮะ แต่ผมทำอะไรไม่ได้จริงๆ อ่านี่โล่งๆเลยข้างล่าง ชิวๆ พยายามทำให้มันโล่งไว้ครับ อุ๊ยน้องโยกทำไมโยก ชิบเป่งละ เตรียมกดวิ่งเลย เตรียมกดวิ่ง วิ่ง ด่วนเลย ด่วนเลย โอ้โห มา รอเลย นี่ ตรงนี้ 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 อุ้ยมันเยอะมากเลยว่ะ ต้องพอดนะ ไม่ ไม่พอดนี่คือมันโตไวมากเลยนะ แย่ละ แล้วมันตก โห ผมเห็นละ คือโหมด คือโหมดง่ายอ่ะ มันจะไม่เยอะขนาดนี้เว้ย อันนี้มันแบบ โอ้โห โอ้โห โคตรเยอะอะบอกเลย ชิด แล้วโซนบนป่าผมเพียบเลยว่ะ นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ เห็นปะ อย่าอย่าอย่าหลุดลอดสายตา ไม่งั้นไม่งั้นคุณแตกแน่นอน คิดว่า อุ้ยยังไม่หมดด้วย ตรงนี้ก็มี โอ้โห พิษ เอ้ย ตรงนั้นผมกดยังวะโอเค ต้องเก็บไว้ให้หมดนะ ไม่งั้น ไม่งั้นเรียบร้อยเลยนะ เฮ้ย อย่ายืนว่างดิ ทำไมยืนว่างอ่ะ อ๋อ ติดพิษ คุณหมอกำลังมาช่วย เฮ้ย ขอ ขอคนเพิ่มได้ไหม เอ่อ As soon as you scavenger step ทันทีที่ scavenger เราเดินเข้าเหมืองไปเนี่ย เอ่อ the ground start พื้นสั่น แล้วก็มีหิน หินใหญ่ร่วงลงมาจากหลังคานะฮะ Let's check for another way confident โอเค ไม่อยากให้เสียตัวละครไปว่ะ โอเค รอดกลับมานะฮะ แก๊งนี้เราจะได้เขาไหมอะ อยากได้คนเพิ่มอ่ะตอนเนี้ย ส่ง ส่งเข้าบ้านไปก่อน เฮ้ย มันเคลียร์ไอ้พวกนี้ช้ามากเลยอ่ะ ผมรู้สึกกลัวแล้วอ่ะ มันไม่ทำงานเว้ยเนี่ย เพราะว่าผมยังไม่มีเชื้อเพลิงให้มัน ต้องไปปล่อยให้มันเป็น general ไปก่อนนะตอนเนี้ย ให้มันไปไล่ตัดต้นไม้เองอ่ะ เดินตัด ต้องเดินตัดเอง นี่ต้นไม้มันเน่าแล้วอ่ะ ชิบเป่งละ อันนี้คือหลุดลอดสายตานะ เพราะว่ามันอยู่ในดง แล้วมันจะ spread ไวมาก ลองรีบเคลียร์ว่ะ เออเราน่าจะไม่ต้องสั่งอะไรออนบุไวๆนี้ ดังนั้นลงมาเลย ลงมาช่วยกัน เอามาให้หมด healthy สุดยอดมาช่วยกัน นี่มันกระจายไวมากเว้ยถ้าเราไม่รีบเคลียร์ แล้วพอต้นไม้มันติดกันอย่างเงี้ยครับ มันมันติดเชื้อไวมาก ในขณะที่เนี่ย ไอ้พวก ที่มันไม่มีให้โตต่อเนี่ย มันจะแบบค่อยๆค่อยๆมาเป็นกออย่างเงี้ย โอ้โห ชิปเป่งละ เอ่อ ต้องสั่งยังไงวะเนี่ยตัวละครผม แป๊บหนึ่งนะ อันนี้ research อะไรอยู่ quarry จะเสร็จแล้ว แต่ว่า oh my god ผมต้อง save ข้างล่างก่อนวะเพราะว่ามันใกล้ฟาร์มมากเลย ตรงนี้ผมช่างแม่งเลยนะ จริงๆแล้วอะ โอเคงั้นเปลี่ยนเป็นเลขสอง เปลี่ยนเป็นเลขสองนะ เปลี่ยนเป็น priority สอง ตรงนี้ผมเททิ้งได้เลย ผมทำข้างล่างก่อน เนี่ยให้มันเคลียร์ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ด้วย อันนี้ด้วย ตรงนั้นด้วย นะ เฮ้ย ช่วยเคลียร์อันใกล้ก่อนได้ไหม ขอร้องพี่ เออ อันใกล้ก่อน อันใกล้ก่อน เฮ้ย อันนี้อะไร จับเอามา ฮังกรีขึ้นมาเลยครับ ของเราเหลือๆ ต้องเป็น by extractor แล้ว โอเค อันนี้เป็นเชื้อเพลิงนะ ไอ้ที่ผมเลือกไปอ่ะ มันเป็นเชื้อเพลิงเอามาใส่ไอ้ตึกเนี้ย ไอ้ตัวถือคบไฟเมื่อกี้ แล้วมันจะคอยเผาเผาฆ่าเชื้อ เอ่อ โอ้โห นี่ไง ผมเททิ้งแล้วมันไปจริงว่ะ จะจะเคลียร์ทันยังไงก่อน ถามจริง ต้องค่อยๆเคลียร์ล่างขึ้นบนเนาะ คนคนช่วยเคลียร์น้อยไปอ่ะ พยายามยันมันไม่ให้เข้ามาในหมู่บ้านอยู่เนี่ย ผมถึงได้อยากรีบตัดต้นไม้ทิ้งเว้ย คือเราเราไม่ต้องกลัวขาดต้นไม้หรอก เพราะว่า สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรา ต้นไม้เดี๋ยวมันก็มาใหม่ไงนะ ไอ้บอลลูนนี่ก็ยังสร้างไม่เสร็จเหรอ อ๋อ เราโดนไอ้นี่ก่อนเนาะ เฮ้ย ชิบเป่งละ วิ่งวิ่งได้ไหม เอาลืม คนพอไหม สั่งโอ้นอน โดนปะวะ อันนี้คือโดนปะ โดน เรียบร้อย หลับไปเลยตรงนี้อะ เรียก โอ้โห พังเรียบ อ่า สุดยอด ติดพิษกันหลายคนแล้วอะตอนเนี้ย อันนี้พักงาน Scavenger ก่อน มาช่วยงานอื่นก่อนครับ ไม่ได้แล้วตอนเนี้ย อันตรายมาก แล้วมันมานอนตรงพายุอ่ะ ถามจริงเลยนะ โดนอีกรอบแน่นอนอ่ะ น้องขอร้องเลย ลุก เดี๋ยวนี้ วิ่ง ผมต้องสั่งอีกรอบป่าวะ โอเค วิ่งละ ไม่ ไม่รอดจะดีเนี่ย โดน โดนอีกรอบ ถ้ามันขึ้นแดงแสดงว่าโดนครับ แตก แตกพ่าย โดนเละเทะ โอเค พ้นละ ดูดิ ไม่เหลืออะไรเลย อ่ะน้อง เออ จะหลับก็หลับไป ถ้าเดินพ้นแล้วนะ พ้นยังวะ โอเค ไม่โดนละ โอเค ตอนนี้ได้เวลาซ่อมแซม ตรงนี้ต้องรีบเคลียร์ละ มันอยู่ชนแล้วเนี่ย ชนแล้วเนี่ย อันนี้ช่างมัน ต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อน เพราะมันใกล้ตรงนี้มาก เอ้ยเดี๋ยวเราดูขอดูข้างล่างก่อน ข้างล่างเรารอดละ ข้างล่างเรารอดละ ไม่มีละ เหลือแค่ข้างบนเนี่ยแหละ โอเค คิดว่า คิดว่าปลอดภัยแล้วครับ สวยสวยสวย รอดละรอดละ เอ้ย ต้น ขอต้นนี้อีกต้นนึง ทำไม ทำไมมันจะต้องยืนนิ่งเพื่อที่จะให้รอให้หมอมันมาหิววะ ผมไม่เข้าใจตรงนี้แหละ คือ แกช่วยเดินไปลงหมอเองได้ไหมฮะ ไก่ไก่ผมสั่นไม่หยุดเลยว่ะทุกคนแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ อุ้ยชิดชิปเป่งละ อันนี้มันต้องเจาะตรงนี้ว่ะ พี่จ๋า ขอที่ตรงนี้นะ ปราบ คือ ตึกบางอย่างมันจะนะ ต้องใช้ที่ที่แบบเจาะจง อันนี้ปลูกบีดตอนนี้เราอยู่ในโซน น้ำแข็งนะโซนภูเขา อากาศจะเย็น โอเคตอนนี้ ตอนนี้มีคนติดพิษอยู่คนเดียวโอเค Food Quality ติดลบอ่ะโอเคผมว่าได้เวลาละที่จะเปลี่ยนอาหารนะ เปลี่ยนเป็นอันนี้บ้างเดี๋ยวผมต้องรีบไปเคลียร์ป่าบนแล้วอ่ะเพราะว่า ดูดิ เอาให้เฮี้ยนเลยแล้วกันนะตรงเนี้ย ไม่อยากเก็บไว้อะอย่างที่เห็นนะครับเมื่อกี้ตอนที่มันมีพิษมา คือ มันคุมยากมากถ้าเกิดป่าเราติดอะดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้พยายามเคลียร์ให้โล่งๆไว้ครับ มันจะปลอดภัยที่สุดที่ store น้ำผมน้อยมาก มันไม่เคยเต็มเลยอะ ผมเล่นอีกโลกหนึ่งนี่แม่งเต็มตลอดเลยเดินถึงไหนละ อุ้ยไม่โคตรเกลียดเลยอะ โอ้โหเดินลงล่างเลยลงล่างเลย เฮ้ย มันไม่เชื่อเราด้วยอ่ะ อีหมอนี่ กินเลยกินเลยหนึ่งคำ เราเชื่อฟังกันหน่อย โอ้แย่ละทันปะวะ cooldown สองนาที cooldown เฮ้ยนายเรา เราเสียใจ ทำไมนายไม่เชื่อฟังเราอ่ะนี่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 นายเรามาฮิวให้นาย นายช่วยเชื่อฟังเราหน่อยนะ น้องลงใต้ขอร้อง ไม่ฟังอ่ะมันไม่ฟังผมอ่ะ เลี้ยว ลง ลง ขอร้อง เออ โอ้โห โคตรลุ้นเลย ไอ้หมอนี่ไม่เชื่อฟังกันเดี๋ยวก่อน อันนี้อันนี้ผมมีหนึ่ง research มีหนึ่ง knowledge ผมคิดว่า เดี๋ยวฟาร์ม ฟาร์มเบเกอรี่น่าจะต้องมาละ แต่ว่าอาหารผมยังล้นอยู่ดังนั้นดังนั้นผมขอ research ไอ้ที่เก็บต้นไม้ไปก่อนแล้วกันนะเฮ้ยไม่ก็ไม่พออยู่นี่นี่หว่า ผมไม่มีแต้มเอ้ยนี่ไงเสร็จเสร็จโจรพอดีเลย มาหนึ่งอันพอดีผมอาจจะต้องย้ายฟาร์มนี้ว่ะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวทำฟาร์ม ฟาร์มข้าว ข้าวสาลี ไว้ตรงไหนดีวะ ตรงนี้ก็ได้เนาะ แล้วให้มันทำตรงนี้ หรือว่าตรงไหนดีวะ เดี๋ยวนะ เฮ้ ตรงนี้ก็ดีเหมือนกัน ฮึบ ก็ดูดีนะ เพราะว่าสองคนมันก็คงทำไม่เต็มตรงนี้ก็ได้อยู่ดีอะ อ่ะ ตรงนี้แล้วกันฟาร์ม แล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องมีครัวอีกอันหนึ่งวะ คนไม่พอว่ะตอนนี้ คนผม เดี๋ยวนะ ขออนุญาตซูมเอา โอเค อ่าฮะ อันนี้ปิดทำการไปก่อน แล้วก็ แล้วก็ ไอเห็ด เห็ดนี่หนึ่งก็พอ แล้วก็ที่ทำอาหารหนึ่งคน บอลลูนตอนนี้ เอ่อ ขอส่งไปรูปหัวน้องนี่หนึ่งที แล้วเดี๋ยวผมเก็บคนงานบอลลูน herb เฮ้ย herb เหลือน้อยมากเลยว่ะ อืม น่ากลัวมาก เวลาของขาดอะไรสักสักอย่างแล้วแบบเหลือน้อยๆนี่น่ากลัว อันนี้ปิดทำการไปก่อน แล้วก็ อ่าตื่นแล้วโอเค ขออนุญาตให้อาหารหนึ่งที อันนี้เมื่อเมื่อกี้ผมลูบหัวไปแล้วใช่ไหมโอเค ดังนั้นก็ปิดทำการอันนี้ไปก่อน ปาบ อย่ามาตากแดดโชว์ โอ้ทรายร้อนด้วยเหรอ Hot sand oh my god วิแต้มส่งไปเลย เดี๋ยวต้องวิ่งอีกทีนึงนะเนี่ย ทำเป็นเล่น เตรียมวิ่งอีกรอบนึงได้ปะวะ แตะยัง แตะแล้ววิ่งต่อ เหนื่อยหน่อยนะ <laughs> เหนื่อยหน่อยนะ แล้วก็ ผมอยากวิ่งทะเลทรายต่อว่ะ โกนอสแล้วกันนะ โอเค มันเชื่อฟัง มันเริ่มเชื่อฟังผมละ ดีมาก ไอ้น้อง ทะเลทรายมันดีตรงที่มันไม่มีพิษครับ มันเป็นข้อดีเลย เราจะไม่ค่อยเจอพิษในทะเลทราย เรียกว่าไม่เจอเลยดีกว่า น่าจะมีหน่วยแบบว่า คอยตัดต้นไม้รอบ รอบด้าน ในรัศมีไม่ให้มีต้นไม้อะไรเงี้ย ดูเกะกะมากเลย ผมเริ่มไม่ไหวกับไอ้ต้นนี้แล้วนะ ไอ้ต้นเนี้ย ไอ้ Mother Tree เนี่ยครับ มันจะเนี่ยมันจะสปอนต้นไม้ออกมารอบๆเรื่อยๆ เฮ้ย warehouse เราสร้างได้แล้ว เพิ่งเห็น เอ่อ เอ่อ ต้องไว้ตรงกลางๆหน่อยเนาะ ก็คงต้องแถวนี้แหละ เดี๋ยวนะ ตรงนี้เลยได้ไหมอะ ขอลอง ขอ ขอ ขอหนึ่ง ขอหนึ่งหน่อนะเนาะเพื่อน ตัดสักหนึ่งหน่อนะ นี่คือตื่นแล้วนะ โกนอตนะ โอเค มา ดีมากที่เชื่อฟัง เอาไปกินหนึ่งคำ อันนี้อะไร ขาดอะไร เมื่อกี้ขาดอะไร น้ำ น้ำหมด แย่ละ อาจจะต้องเพิ่มคนตรงนี้ แคคตัสนี่ค่อนข้าง ค่อนข้างจำเป็นนะ เฮ้ย โอเค ไปทำเบอร์รี่ซะ อาหารเริ่มไม่พอแล้วว่ะ อาจจะต้องกลับมาสองคน เฮ้ย ทำไมพี่ว่างอ่ะ ยืนรอใช่ อ๋อ มันไม่มีที่ทำปุ๋ย โห efficiency ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ My god เอิ่ม ใช่ เพราะว่าไอ้เส้นนี้มัน ยังไงดีวะเนี่ย อ่ะ ชิดตรงนี้เลยแล้วกันนะ ปาบ มันช่วยไม่ได้ เออ ต้องอย่างนี้แหละ เออ คนมันไปทำอะไรหมดวะ <laughs> คนมันไปทำอะไรหมดวะ เอ๋ โอ้ยร้อน ร้อน วิ่ง มีคนข้างหน้าสวย อุ้ย ชิบเป่งละ วิ่งยาวๆเลยนะน้อง ขอร้องเลย โดนแน่นอนอ่ะ บ้านแตกแน่นอนว่ะ ผมว่า ยังไงก็ไม่ไม่พ้นว่ะ ทำใจไว้รอเลย เต็มเต็ม เอ่อ อะไรเนี่ย looking อะไรเนี่ย Protection from sun your scavenger walk under the cliff there you meet a เจอชนเผ่า perform a dance เจอชนเผ่ากำลังเต้นอยู่ It's better not to interfere the ritual let's look for resource อ่ะ ผมไม่ยุ่งกับเขาแล้วกันนะ มันน่ากลัวไปว่ะ ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมั่ง ถ้าเกิดเราเลือกไม่ดี ไม่อยากเสี่ยงนะ ยังไม่อยากเสี่ยง เรากำลังจะได้คนเพิ่มนะ แต่น้องดูทำท่าจะหลับก่อนว่ะ เฮ้ย เอ่อ sleep command เอ่อ ขอฮิว ขอฮิวน้องหน่อยกันนะ เลือด เลือดไม่เต็ม หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ผมจำไม่ได้ว่าฮิวแล้วมันได้เท่าไหร่วะ ปั๊บ เป็น แปดสิบ ขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ลูบหัวน้องทีหนึ่ง โอเค อื ผมหงุดหงิดเวลาเห็นอะไรมันกระจายกระจายอย่างเงี้ย เฮ้ยคนมาแล้วเว้ย รับขึ้นมา Healthy Hungry สวย ขึ้นมาให้หมด บ้านเรามีหก สิบหกรับได้หกสิบคนนะตอนนี้ ชิวๆไหนดูซิมีคนว่างงานไหม Population Idle ทุกคนทุกคนมีงานหมดเลยนะ มีไอ้ไอ้คนนี้ที่แบบให้ยืน stand by ไว้เพราะว่า เกิดมีคนเป็นอะไรขึ้นมามันจะได้เดินไปฮิวได้ทันทีนะ อันนี้ อันนี้ยังล้นอยู่เพราะว่าเรายังไม่ได้เจอพิษเท่าไหร่ นี่น้องมันอ๋อตื่นแล้วโอเคสวย ตื่นแล้วก็หนึ่งคำ เอาไป งับ เงียบ อ่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเริ่มอยู่ตัวละประมาณนี้ ไม่น่าเชื่อว่ายังไม่มีอะไรมากนะ แต่ผมพยายามเลี่ยงพิษมาโดยตลอดเลยอะดังนั้นเนี่ย กำลังคิดอยู่ว่าอุ๊ยคนเพิ่ม จับไป อ่า healthy ด้วยโอ้โหสุดยอด ตอนนี้คือปัญหาคือผมยังสร้างน้ำไม่ทันนะ เพิ่มได้ไหมเนี่ย ตอนนี้ตัดไม้หนึ่งหาหินหนึ่งไปเรื่อยๆแล้วก็มีโรงงานทำอย่างละหนึ่ง แล้วก็ eat command เหรอ อ๋อเวลาเดินผ่านเห็ดใช่ไหม ยังไม่รู้สึกว่าจำเป็น เอ่อ ผมว่าผมอยากได้อันนี้ หรืออันนี้ดีวะ อันนี้มันใช้น้ำเยอะอะ ตอนนี้เรายังทำน้ำได้ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ดังนั้นผมรู้สึกว่า การปลูกไอ้มะเขือเทศนี่คือ น่าจะเป็นการเปลืองน้ำมากนะ อันนี้ดีกว่า โอเคยังสถานการณ์ยังเรื่อยๆนะ ผมรู้สึกว่าตอนนี้มันนิ่งแล้ว ตอนนี้มันนิ่งๆแล้ว ดังนั้นเนี่ย ผมกะว่าจะเบรก ไว้ตรงนี้ นะครับ ตอนนี้มัน คลิปเนี่ยน่าจะได้ น่าจะได้เยอะละ ดังนั้นเนี่ยขอเบรกตรงนี้นะครับ เบรกกันที่ day ที่หกสิบแปด สภาพตอนนี้ผมเริ่มนิ่งแล้ว ขาดแค่ตอนนี้ผมอยาก หาวิธีการทำน้ำไม่ได้เร็วๆ ซึ่งขาดน้ำมากเนี่ย ตอนนี้น้ำ น้ำนี่คือ โผล่มาเมื่อไหร่ก็คือเกลี้ยง เพราะว่าเอาไปปลูกตลอด นะ ตอนนี้ใช้งานไม่พอ โอเค ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เอ้ย fresh air โอเค แวะนอนไหม มันยังตื่นตื่นอยู่ โอเค ไม่เป็นไร ผมเดี๋ยวพักตรงนี้ก่อนนะครับ อ่าเมืองผมประมาณนี้นี่วิธีเล่นของผมก็คือผมจะ คือถ้าเป็นไปได้อยากจะตัดให้เฮี้ยนเลยนะ แต่ตอนนี้คือคนมันวิ่งวิ่งทำงานไม่หยุดเลยดังนั้นก็ประมาณนี้ประมาณนี้ คลิปนี้ก็ น่าจะลากันไปด้วยการเดินทางสู่โซนโซนเขียว เดี๋ยวนะไหนๆก็จะเดินเข้าแล้วเดี๋ยวผมรอเปลี่ยนเลยดีกว่า อ่ะมาละเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเป็นบีด อ่ะ โอเค โอเคครับเท่านี้ก่อนสำหรับ คลิปนี้ก็ลาไปด้วย น้องที่กำลังจะเดินเข้าสู่โซนโซนเขียว นะฮะ ผมจิมช่อง JIMPENTO นะครับสวัสดีครับ